สบายดีพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้เขามาอยู่เฮือนแม่ใหญ่เขียวหรือน้องอาเต้เฮาเนาะ บักฮามผู้ ลืงอยู่ <laughs> เออ
สบายดีเด้อบักหล่ะ
พี่อาเต้สบายดีอาเต้ โอ้ยบ่สนอ่ะป้าเมา
อาเต้อาเต้
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอาสินมาส่งแม่ใหญ่เขียวเนาะ
ในใจสินเจ้า เอามาพื้อเบิ่งดูงามอยู่สินแม่ใหญ่เขียวนะ
แม่ใหญ่เขียวนะ
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง ที่ฮักแพงบ่ทุกๆท่านที่ส่งรายการสาวแพงเนาะอ่ะ
ซุ่มส่องสาวแพง
มื้อนี้นะการร้านสาวเอาสินมาให้
ในใจสินเพิ่นน่ะเอามาเบิ่งดู
สินมาส่งแม่น้องอาเต้นำเอาไปนี่ นี่สินแม่น้องอาเต้
สินแม่น้องอาเต้มีแต่พื้นขาวๆงามๆอกลวกแนวนี้แหละ <laughs> เพิ่นมักสไตล์อยู่ในเมือง
เป็นมากหักราคาแพงพี่น้องเอ้ยอันนี้ ลวกนี่แพงเด้พี่น้อง
พื้นเท่าไดป้าเมา
ก็ยังมีใส่สีขาว
พื้น 4,000 บาทบ่
โอ้พี่น้องขาวอกลวกแนวนี่ 4,000 เด้อพี่น้อง
4,000 ปลาย
4,000 ปลาย
ซื้อใหม่ใหม่ก็มันสาวเนี่ย
เป็นสินไม้อันไม้ก็ไม้หลาบแท้เนาะ ไม้หลาบแท้อันนี้ 4,000 ปลาย นี่คันจกลายลายแห่งแพงพี่น้อง สินแม่น้องอาเต้นี่ก็ยิบยิบก็เอาราคากว่าของคนอื่นเพราะมันแพงกว่า
ว่า เห็น
ตาสิน
เห็นมันแพงบัดเอาแพง
พื้น 300
สินหาได้
แม่น
เออ
ยิบนะยิบนะเอาพื้น 300 สินแม่น้องอาเต้มันแพง
ว่าสินโรงงานมันแม่นอันนี้บ่
อันนี้บ่สินต่ำ
สินต่ำแม่นบ่
แม่น
เพราะว่าสินโรงงาน
บ่
คันสินบ่แพงบัดพื้นเท่าได้ร้อยกว่าบ่เอ่ย
120
เอามันแตกต่างกันได้แล้วเนาะบาดนี้
มันราคาแพงกว่าก็เอาแพงแล้วเนาะ คนมีเงินตัวจังซื้อแพงกว่าก็ยิบแพง
แพงแม่นหั่นแหละ
เอ้า
ป้าเมานี่
ราคาผ่อนก็ผ่อนเนาะแม่
อันนี้ข่อยกะคันข่อยมาสับกาวให้เองกะข่อยเอาพื้น 200 อันนี้อันกาวเขาสิสับมาเลย พื้น 120
โอ้ยโอ้ยแขกมันใหญ่
อันนี้ก็สิน
ขาวๆโอ้ย
อีหยังสิน
พื้ 500ได้เนาะแม่ใหญ่
สินนาสาวหั่นนะ
พื้น 500 บาทได้เนาะแม่
อยากเป็นสีเดียวกันเลย
แสน
พื้นละแสน
มาสาวจะเอานะ
เออ มันถือพื้น 400 อัน 300 กว่าบาทได้ ปกติมันแสนปลายได้แม่ใหญ่เขียว
ก็จะมาขายก็จะขายเลือกคืนก็จะ
อีหยังต้นน่ะก็คือสีเดียวกัน
แม่ใหญ่เขียว มันเป็นสินสะพายเลยถือถ้าเป็นสินเวียงก็แพงนะพี่น้อง
สีกับสีเลยเว้ย ต่าง
โอ้ย มักแต่สีแหล่ๆเนาะ เห็นว่าแม่ใหญ่เขียวกับพี่น้องเบิ่งดู
เอาเขากับสีแม่ใหญ่เขียวเนาะ แล้วแหละเขากันมันแล้วก็ห่วยเนาะ
<laughs>
หมักไผ่หมักมันเห็นได้แหละ
เฮาคักป้าเมาเว้านี่นะ สินแพงยิบแพงนี่นะ
แพงคันไปเทียบใส่ประเทศไทยก็บ่แพงดอก ถ้าเป็นห้างใหญ่ๆ เขาเจ้าสิยิบแบบนี้นะพื้น 500 บาท คันพื้นแบบนี้นะพื้น 3,000 บาทพุ้นเด้
ยิบนะ
แม่น ห้างไฮโซน่ะ อันป้าต้องเราให้ฟัง
ค่ายิบนะ
แม่นพี่น้องเขาเจ้ามีแต่ผู้รวยๆเขา
ค่ายิบนะ 3,000 บาท
แม่นยิบคือกันนี่
อะไรบ่อยากเสือ
บ่อยากซื้อยังว่า
อะไรแหละ
อยู่แขวงสวรรค์อยู่เวียงจันทน์แพงเรา
แพง
นี่พื้น500นี่ยิบแบบนี้นะ
โซน
สิ้นละสิ้นซ้ำนี่นะ
ยศซ้ำซื้อพื้นหนึ่ง
แม่
ว้ายค่าตัด 3,000 บาทว่าซะ
เราเสียดายเงินเด้เราก็พูดว่าเขาไปตัดเราอะ มีแต่พวกมันไม่รวยดอกตัดนะเฮือกันสื่อนะ เฮือกันแต่ยิบออกมาคือกันนี่แหละ
อืม
แต่เฮาก็เห็นอยู่เราเอามานะเนาะสินะเพราะว่า พี่น้องเรา
ชิ้นแม่ใหญ่เคี้ยวนะพี่น้องสีอยากคือกันเลย
เขาเจ้าคนรวยเนาะ
แม่นเขาเจ้าคนรวยแม่น
แต่
เขาคืองามแท้
พี่น้อง
พี่น้องเอ้ย
ถามกันเด้อพี่
ไว้แขกมาแต่แซ่มากินข้าวนำ
เออแขกบ่จักภาษาลาวได้แขกนั่น
ผู้ซอย
แขกก็สบายดีบ่เป็นทำพี่น้องเอ้ยแขก
ปีประกอบแดดเดียวพี่น้อง
นั่งกันระวังกระพ่วงสวรรค์ออกมาเด้อแขก
ไผปลาคอแดดเดียว
ประกอบแดดเดียวในแก้วมะกอกพี่น้องแก้วมะกอก
อืม แจ่วมะกอกโอ้ไปตาแซ่บแล้วแจ่วมะกอก
พี่น้องที่พูดเองเนาะนี่คือไข่ต้ม
ไผตามเฮ้ยแจวกอก
ปลาคอแดดเดียวคือน้อยแท้
หลายโตหลายสิ่งเติมได้นี่
เออไรสินบ่
เป็นตาแซ่บเนาะเฮ้ยไผ
เฮาอยากกินอยู่ปลาคอแดดเดียว
ไผเห็ดปลาขอเดียว
อ่า
กิน
เขียวเห็ด
เอาว่า
นี่บางแน่เนี่ยเขียวเห็ดเป็นตากิน
แขกปากอันคือนั่นแหละ
แขกปากคือ
แซ่บแซ่บ
แขกบ่ไปตึกปลาคอมานะ
ปากคือบ่จักยังแบบว่าบ่เข้าใจภาษา
ซื้อ
อืม เฮ้ยทางหนายังเห็ดกินทางนี่กินอะไรพี่น้อง
กินแล้วมีทางไปเนาะ
มีทางไปพี่น้อง
ผู้หนึ่งกินผู้หนึ่งอันนั้นเนาะเออจูนี่อีก3คน
กิน
อันนี้กินพาออกไปเวียกว่าซะพี่น้องสิไปรัก35พู้นว่าซะ
พี่น้องเอ้ย
ล้าน2คน
พี่น้องเอ้ยป้าเมาอดใจบ่ไหวแล้วน้ำลายไหลป้าเมาเสียมากินน้ำเขาก่อน
ให้นาสาวหนึ่งเขาใหม่โลดเท่านั้น
บ่ยากดอกหนึ่งเอ้าบ่ยากลูกล้านลาย ยัง2คนบ่ทันได้กินผู้ใดยังอยู่ผู้กกขามยังบักโซ่กับบันเท่าเอ็มค่ะ
ถ้าสู้ห้องแล้วสำนุก
ห้องเอาสำนุกสำนุก ว่าห้องหาไปแล้วว่า ไปเห็ดอันนะผู้ ไปเห็ดเต้าน้ำมัน
แม่ใหญ่เคี้ยวสิเฮ็ดหยังก็
แต่ แม่ใหญ่เคี้ยวอันล่างอันนี้ ล่างเฮ็ดสิสุเพชร
สุปเฮ็ดอีกแล้วพี่น้อง
ยังล่างยังมาท่านแล้วผู้แลเผื่อสวยผู้แลเผื่อจะได้กิน
หน้าเพิ่น
เมียให้ลูกให้หลานกินพี่น้องเอ้ย
บรรยากาศเพิ่น
ลูกหลานหลายเสียว่าได้พามาพาอยากกับพากิน
ลูกหลานหลาย
เพื่อนเพิ่นกาใกล้ทงหน้าพี่น้องเอ้ยบ่ขับบ่แคบเนาะ
พาอยากก็กิน
มันกาสดชื่นแล้วเนาะเอ้ยแนวนี้
สดชื่นนั่นแหละ
เนาะแนมไปทางใดกะกว้างขวาง
ว่าเลยแม่ใหญ่เคี้ยวนี่ บุญหลายแล้วใหญ่เกี้ยวนี่บ่ได้
อ้าวแม่ใหญ่เขียว
ลูกหลาน
แม่ใหญ่เขียว
บ่ได้ขาดว่าซะซะโคตรลูกหลานนะ
พี่น้องอันพี่น้องของเฮานั่นเนาะเพิ่นของใจแม่ใหญ่เขียวคือรวยแท้เพิ่นว่าอ้าวบ่เอาหลายเอาว่า ดินนี่แม่ใหญ่เขียวได้มาแต่ไสเพิ่นว่าคือได้ดินหลายแท้เพิ่นว่า
เออ
กินเหล้าให้พังเนาะดินนะกะโอ้ยดินมุ่นแม่แล้วมุ่นพ่อมุ่นแม่
นาน
อืม
แม่ว่าซะซะ มุ่นแม่มุ่นญาติพี่น้องตะกี้แต่ปุ๊บปุ๊บปุ้มปุ้ยพุ่นแหละแต่แม่เฒ่าแห้งผู้มา มาป้านกับเส้นลูกเส้นหลานมาต่อแม่เฒ่าจากแม่เฒ่ามาก็มาเป็นแม่จากแม่ก็มาเป็น ลูกเต้ากูมือนี่แหละ
มุมนี้มันอยากมืดเนาะเฮาบ่เห็นฮอดหน้าละสาว
ดินน่ะ
แม่นหน้าดำโพดบ่จังบ่เห็น
<laughs> ส้มมันใหญ่เกี้ยวเลย
มุมได้แจ้งค่ะ
มุมนี้เดียวกับแจ้งเดียวกับมืดพี่น้องเอ้ยมันกระทบแสงบ่
ผู้แม่น้องอาเต้ก็สิไปการน่ะได้หาอึกกระถึกอยู่
หวยสู้จงไว้ให้กินให้ได้ปลาคอแดดเดียวนะ
ว้าย กินก่อนเฮ้ย
กินแม่นั่งกินลูก
ขออนุญาตเด้อพี่น้องกินก็ซอยน้ำเขาก่อน
ง่วงมากกว่าสิเบิดแหละพี่น้อง
ข้าวกะข้าวข้าว อันนี้ก็
คือแขกปากถือ
จงไว้ให้กินให้เด้อปลาคอแดดเดียวน่ะ
จะจงให้กินดอก
สมูสมอยยังไม่ทุกคนปากถือว่าสู้
อ่ะมึง อันนี้จงให้แล้วแป้งเนาะพี่น้องหางมันน่ะ
โอ้ยกันแนวนี้มันสิยำเข่าอยู่บ่ได้หางมันนะ
ตาเจ็บมากอกคือเจ็บใช่ไหมเนี่ยเขียว
มากอกซุกไผสิมากอกดิบคือเจ้านะ
สาวบุ้งบ่ตำ
ไว้แม่อาเต้ตำพี่น้อง
แม่น้องอาเต้ตำพี่น้องแซ่บเลย
ป้าเหมานี่ไปใส่กินหันเด้อพี่น้อง
กินตัวของ มันอย่างเนาะ
ปลาเสากินหมดละ
มันเป็นแซ่บ
จักหน่อยไปฮอดบ้านน้องแต่นะบอกก็สิไปกินแล้วกันนะ
เว้ย
ในบุเห็นส่วนเถาเอ็มจะมากินข้าวลูก
ก็กินแต่เฮือนกินเนาะไปกินไปตัวที่ตัวแดนเห็นว่ากัน
กินเดือนกิน
กินแต่เฮือนกินเฮือนมันใหญ่เงื้องเฮือนมันใหญ่เขียว
ยังอยู่บ่อนไข่นะลูก
เฮือนเบาบอยก็กิน อักบ่ชูไปกินดอกหนังเนาะ อันบ่มีกันมีงานมีอันนั้นอันนี้จังกิน เฮือนอา เฮือนอาแล้วกินประจำ
เพื่อนว่าพี่น้องว่าเราสิว่าเห็นใส่กินหันเฮาก็กินเป็นผักบอดเนาะกินเฮือนแม่ใหญ่เงิงแม่ใหญ่เขียว แม่ผู้สาวฮิปแม่น้องแคทเนาะพี่น้อง แล้วก็อะไรว่าเท่านั้นแหละ
กินเฮือนพี่เนาะเพื่อนญาติตัวเองแล้วไปกินไปตัวที่ตัวแดนเนาะ
โอ้ยมาถือเกือบมันใส่สีส้มนะบ่ลูกเอ้ยล่างกันยังมันแตกน่ะ
เป็นไงโหไปเฮ็ดงานหรือวะ
เกือบอีเตะโตได้ลูก หาเอาเกือบอีเตะเด้อบัดนี้เด้อ
มาอีกเลยพี่น้องดูผู้ จักมาแต่ใจ
มาเด้อมาเด้อมาเด้อ
หลังมาหลังมายังอีก
กินปลาเบิดปลาเลยนี่
เข้ามาเข้ามา เข้ามาลูกนี่นะนี่ เอาไข่ลงไปนะปั้นกินซะก่อนลูกเอ้ยบ่แล้วจะกินใหม่
มีแต่ลูกแต่หลานอยู่ๆอยู่
เป็นไข่คือ
มาแหบกินแม่ใหญ่เขียวพี่
หนวด
ลูกก็นั่งผักนั่งเพื่ออยู่
น้อง ไผบอกให้รวยเนาะมาแหบกินตี้ว่าซัด ซีมในโทรศัพท์อีก
นั่งผักนั่งเพื่อนั่งกิ้งโผอยู่
แม่น้องเอาเตะออกมา
เตมากเลยบ่
แม่น้องเอาเตะสิไปกัน
มียังไข่ยังนะ
แม่น้องเอาเตะสิไปเวียก
ไข่
เอาสิลวกอีกเลย
กินข้าวแล้วแม่น้องเอาเตะ
ยัง
แม่น้องอาเต้สิไปการพี่น้อง
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
กินไข่เหรอ
อันสิกินไข่นาไปการนะ
ไข่
โอเคเอาหน้าผากมาพี่
มื้อนี้ก็สิลงไปหยอดยาขาดไม่ท้องนะพี่น้องตามบ้าน
ไหนมา
เอาตัวนี้ไปถอกทิ่มอยู่
ไปหยอดยาพี่น้อง
เอ้ากล้วยตัวนี้ก็บอกกิน
อิ่มจ้ะ
มาเด้อมาเด้อ ปั้นมาท่าน บ่เห็นปลาเขาอยากตีเลย
เออ ว่าแล้วว่าปลาแดดเดียวเนาะปลาคอเฮ็ดแต่ปลาสลิดแดดเดียวว่ามาเฮ็ดปลาคอ
ปลาคอแดดเดียวก็มี
มันแซ่บแล้วเนาะ
ปลาซ่อนแดดเดียว
สรุปแล้วป้าเมาจะกินแต่แน่แซ่บๆมาขึ้นจะกินน่องกล้วย
อืม
อยู่เพื่อนอา
น้องกล้วยบ่
ตื่นมายามเช้าก็จะกินปลาแต่เดียวอีกโอ้ยมีแต่แซ่บ
<laughs>
ปลาแดดเดียวหรือปลาตู้เย็นเดียว
แดดเดียว
กูไปรักษามันจะได้ยังมา
ตอนเพลนนี่คือกินยังแล้วเนาะ
หาหมูอีกบ่หมู
เอาสู้สิไปหาหมูบ่ลูก
กินข้าวกันแล้วเลยพี่น้อง
ข่าวแล้วอะไร
กินข้าวแล้วเลย
จะได้เมื่อบ่ร้านเด้อบัดนี้นะ
สิเมื่อแล้วนี่เนาะ
ขอบมกขอบใจร้านเด้อสองคนที่เอาสิ่งมาให้น้าสาวเด้อแล้วก็ ขอบมกขอบใจขออวยใส่ให้พรทาง FC อัน ร้านแพง ทุกๆคนทุกๆท่านจงมีสุขภาพเข้มแข็งมั่นยืนรุ่งเรือง สุขภาพจิตและสุขภาพกายเพื่อทุกคนเนาะอ่ะสบายดี
ป้าเมาเอาหนังเงานอน
สบายดีขอขอบพระคุณนำทุกท่านเด้อที่หับส้มส่องสาวแพง กดไลค์กดแชร์มาเยอะๆในเด้อค่ะขอบพระคุณค่ะ
อืม อืม